โอ้ย ทำอะไรจ๊ะ รัตนวรัตน์ทำอะไรจ๊ะ คนขาวก็มาเบียดเนี่ย โอ้ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ทอง นำโชค คนขาว นำโชคมองอะไรจ๊ะคนขาว คนดี นวรัตน์ เงินเนี่ยมานอนอยู่นี่ร้อนเลยจ๊ะ จรุณียิ้มหน่อยจ้า แย่งอาหารอะไรกันกินจ้าอร่อยมากเลยจ้า แย่งกันใหญ่เลย อาหารอร่อยเลยครับ แย่งกันกินใหญ่เลย ชอบกินอาหารเปียกชอบกินอาหารเม็ด ไปนอนอยู่ในรูนะ จะนำโชค คนขาวเริ่มมาเล่นกันแล้ว โอ้ นำโชคครับนำโชคมาแล้วครับนวรัตน์ ขาวนวรัตน์มาเล่นได้แล้ว คนดี คนดีกับพรขาว พรเงิน พรขาวดูแลครับ นวรัตน์นั่งโต๊ะผู้ว่าแล้วเนี่ย รู้ไหมว่าเป็นโต๊ะใครเนี่ย โอ้